หลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ สภาพจิตใจก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่ ตั้งแต่เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะค่ะตามนั้นก็ได้ได้หย่ากันจริงค่ะ
ตั้งแต่ตอน หย่ากันในรูปแบบ
เอ่อ หย่ากันใน ตั้งแต่ตั้งแต่ ไม่ใช่ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้ใบเตย ขออนุญาตไม่ลงดีเทลตรงนี้เพราะว่า มันก็ มันก็แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ ก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือคือมันมัน ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ หลายๆอย่างของของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็ อืม
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าครับ
เอ่อ มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันนี้แบบอันนี้ขอให้เป็น ใบเตยไม่ขอสามารถลงดีเทลได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าถ้าถ้า ถ้าณทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
เอ่อถ้าในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะอืมแต่ถ้าในทางชีวิต
อืม อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามีอะไร
เอ่อ <laughs> อันนี้อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
แต่ในแง่ของความเออเออ
ก็คือมันก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นเป็นการตกลงกันภายในครอบครัวค่ะ
ในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกในความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะคือเรายังพยายาม อย่างตัวเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัวที่สุดแล้วต่อให้ หลายๆเรื่องมันมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพังต้องบอกอย่างนี้อืม
แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัว
เอ่อ เอาจริงๆแล้วมันโดยโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับทราบตั้งแต่ตั้งแต่
การหย่า
ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคึกโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
เอ่อ ไม่ได้คุยค่ะอืมก็ก็เอาจริงๆแล้ว
อืม
ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นละกันถ้าวันนี้แบบ เอ่อมันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืม
ที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมพี่แมน
ไปตลอดค่ะไปตลอดในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อย่างที่สุดเอ่อ คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อืม
ตัวพี่เต้ยให้กำลังใจพี่แมนยังไงบ้างคะเวลาไป
โอ้
อืม
เยี่ยม
ก็เยอะค่ะให้กำลังใจเยอะเขารู้เขารู้แล้วก็ เอ่อทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะจะได้เห็นใบเตยได้ได้ไป
อืม
ไปเยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอดค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้มแข็งค่ะเข้ม
ตอนนี้
อืม
แข็ง
แล้วเขา
อะไรที่รู้สึกว่า เรายัง จับมือผู้ชายคนนี้
อืม
อยู่
มันมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น เป็นมนุษย์มนุษยธรรมมากๆที่ ที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
แต่ยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกเขาบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมันมีจดหมาย
อ่า
ที่ ที่ได้เขียนไปตลอด
อ่า
ยากค่ะยากยากสุดๆอ่ะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะอืมที่ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมอืม ในวันที่ เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมดอืมทั้งทั้งทั้งแฟนน้องลุกทั้งพี่แมนอืมมัน มัน เปลี่ยนแปลงไปหมดโหณวันนี้เหรอคะ <laughs> เอาจริงๆก็ ยังหนักแต่ว่าก็ ก็ณวันนี้ต้อง สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ กับทุกๆวันที่ตื่นมามากๆค่ะ ก็ เอาจริงๆแล้วอยู่ได้ด้วยด้วย กำลังใจ จากทุกคนการได้ทำงานช่วยได้เยอะมาก อืมต้องทำงานให้ได้นะต้องมีสติอืมใช่ค่ะเพราะว่า เอาจริงๆก็ก็ยอมรับว่า หลายๆหลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ สภาพจิตใจค่ะ
อย่างทุกวันนี้เรายังนอนหลับสนิททุกคืน
ไม่ค่ะใช้ยาหมด
อืม
ไม่ถึงยานอนหลับ
ยานอนหลับ
ใช่ค่ะใช้ยายังรักษา โรคซึมเศร้าอยู่ตลอดก็คือเหมือนเหมือนก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่ ตั้งแต่เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
ตั้งแต่ตอน
แล้วพอได้ออกมาเราได้ไปคุยกับคุณหมอมันจะต้องมีแนวทางการรักษายังไงบ้าง
อ่าคุยค่ะคุย ก็ขั้นตอนการรักษาก็ ก็พยายามเอาจริงๆก็ทานยาอยู่ตลอดค่ะทานยา ตามที่หมอสั่งแล้วก็ แต่ณวันนี้เอาจริงก็ดีขึ้นมากค่อยๆค่อยๆเบายาหลายๆขนาดลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆมันต้องมันก็ต้องหลับให้ได้เพราะว่าถ้าถ้านอนไม่พอก็จะทำอะไรไม่ได้ในแต่ละวันเลย
เรื่อง
อย่างแน่นอนว่าพอมันเป็นใบเตยทำอะไรก็โดนดราม่าไปหมดเรารับมือกับตรงนั้นยังไง
เออเอาจริงๆแล้วนะวันนี้โหเอาจริงหนูมองผ่านเรื่องตรงนั้นไปไปนานมากเพราะว่าชีวิตเราเหมือนเจออะไรมาที่สุดมากกว่านั้นเยอะมากๆมันมันก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของ ของอะไรตรงนี้ได้พอสมควรค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเอาจริงชีวิตจริงเรามันหนักหนามากกว่าเยอะมากๆค่ะก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ได้ให้ดีเทลอะไรกับกับกับเขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะวันนี้ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเอาจริงๆใบเตยก็ว่าใบเตย strong กับตรงนี้มาตลอดเราต้องรับผิดชอบทั้งตัวเองทั้งลูกทั้งงานทั้งคนในครอบครัวทุกอย่างมันมันเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวนะวันนี้หนูต้องมีสติในการแบบบริหารชีวิตและทุกๆอย่างคนเดียวเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องลูกที่ที่มันค่อนข้างแบบเซนซิทีฟแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีเอฟเฟกต์กับกับสภาพจิตใจเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องต้องมีสติสุดๆอธิบายเอ่อให้น้อยที่สุดคือคือณวันนี้เอาจริงๆแล้วเวทมนต์ก็พอเขามีเรามาเรากลับมาเขาก็ค่อนข้างแบบไม่ค่อยได้ได้ได้สอบถามอะไรมากมายค่ะหลักๆก็ก็เราทำหน้าที่ให้เขาไปเลยคิดว่าณวันนี้พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดอยู่แล้วเป็นเป็นทั้งสองคนเป็นทั้งสองอย่างเป็นแทบทุกๆอย่างแล้วก็คนรอบข้างค่ะก็ช่วยกันดูแลเวทมนต์อย่างเต็มที่มากๆตั้งแต่ตั้งแต่ตอนใบเตยอยู่ในนั้นหรือว่านับตั้งแต่วันนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเช้าไปส่งลูกค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ก็ไปเยี่ยมสามีอืมเป็นอย่างนี้มาเกือบปีละคุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบรักษาชีวิตเพื่อให้ได้แบบให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
ค่ะ ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวัง
อันนี้หนูเอ่อต้องบอกว่าไม่ไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เราเรา day by day เลยทุกอย่างมันจะมันจะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ยคงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้วแล้ววันนั้นเราถึงเราถึงจะจะแน่ชัดภาพชีวิตจะคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่เอ่อยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาสยามค่ะสำคัญก็ขอบคุณขอบคุณค่ายอาสยามขอบคุณเฮียขอบคุณ อาร์ เอส Music ทุกคนที่นะวันนี้ยังยังอยู่ข้างๆศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ก็ณวันนี้ก็อยากขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ